ดวงการงานท่านที่เกิดวันจันทร์ ระหว่างวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์ จริงจังมุ่งเน้นที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน จนทำให้รู้สึกกดดัน ขาดความสุขทางใจ เน้นวัตถุนิยม จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่ขาดความรักความอบอุ่นจากครอบครัวและคนรอบข้าง มีความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการกว้างไกล มีความรับผิดชอบงานดี มีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่แถวหน้าในอาชีพหรือในสายงานที่ทำ ดวงการเงินโดยภาพรวมท่านที่เกิดวันจันทร์ ระหว่างวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์ เงินสะพัดเข้าออกรวดเร็วขึ้นขึ้นลงลงควบคุมไม่ค่อยได้ แต่มีดวงโชคดีกับการหาเงินได้คล่อง แต่ไม่ค่อยเหลือเก็บ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นที่เดือดร้อนอยู่เสมอ มีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์เรื่องการเงินดี โชคดีเรื่องการเงินไม่ค่อยมีปัญหามากนัก ใช้เงินลงทุนหรือใช้เงินต่อเงินได้ดี อาจจะหมดไปกับการหาความรู้เพิ่มเติมหรือการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ไม่ดิ้นรนจนเกินความพอดีพอเพียงรู้จักตัวเอง สมถะเรียบง่ายก็จะมีฐานะทางการเงินที่ราบรื่นมีความสุขได้ ดวงความรักท่านที่เกิดวันจันทร์ ระหว่างวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์ มีสง่าราศี มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม คนที่กำลังคบหาดูใจต้องใช้เวลา หรือบางท่านมีเกณฑ์ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ คนที่มีคู่ครองจะมีความสุขในชีวิตครอบครัว มีเกณฑ์พบรักกับชาวต่างชาติต่างภาษา หรือมีอายุมากกว่ากันหลายปี ดวงสุขภาพโดยภาพรวมท่านที่เกิดวันจันทร์ ระหว่างวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์ โรคเครียดลงกระเพาะ ภูมิแพ้ หวัดเรื้อรัง อุบัติเหตุจากการเดินทางบ่อย เกี่ยวกับอวัยวะและกล้ามเนื้อช่วงขา เท้าหน้าแข้ง ควรดื่มน้ำมากๆในช่วงนี้ เกี่ยวกับสะโพกถึงช่วงขา ข้อและเส้นเอ็นรวมถึงสายตา ระบบหมุนเวียนน้ำในร่างกาย ต่อมไร้ท่อต่างๆ เลือดน้ำเหลือง มะเร็งเนื้องอกในเต้านม ก้อนเนื้อหรือซีสต์ในมดลูกและอวัยวะสืบพันธุ์ ขอขอบคุณชาววันจันทร์ที่รับชมรับฟัง ขอให้ชาววันจันทร์สุขภาพดี โชคดีมีความสุข พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ